สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราได้อยู่กับเจ้าของที่ดี และคนที่เป็นมารับแอดเราวันก่อนนะฮะ ที่ชื่อว่าบัต เราก็งงว่าทำไมพอเราแตะไปแล้วมันชื่อไม่ตรง แต่จริงๆแล้วเขาชื่อว่าบัตก็ถูกแล้ว มันก็ยังถามว่าถ่ายคลิปอยู่ไหมเขาเราก็เลยมาถ่าย <laughs> ปลอมตัวทำไมยังรู้วะ ติดตามแล้ว รู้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 ตอบไปก่อนว่ารู้ เออเขียนยังไม่ถูก รู้ เห็นแล้วอยู่ไหนวะ เอ้ย หอยหีบหาย หาแป๊บ รู้ ใครเป็น AFK ตลอดเลยเนี่ย ชื่ออะไร อะไรเขาถามใครอ่ะ ออกัส แปลงร่างคนเหมือนเดิมเลยกัน ลืมไปพูดไม่ได้ แปลงร่าง แปลงลอลิง เอ้ย ไม่โทร แปลงร่าง เนี่ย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  ที่จริงเราก็แต่งตัวอย่างนี้แหละตำแหน่งเสริม กลับมาเดิมดีกว่า ขี้เกียจ มีน้อย แค่นั้นแหละ เอ้ มีคนจอยตามมานะคะ สงสัยมาอยากดูคลิปเรา ไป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 วันนี้เราไม่ปล้นวันนี้เราไม่ปล้น เราจะมาเล่นเป็นครอบครัว อยู่ด้วยไหม มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่หลังนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยว้าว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  เอาแอบไปไหนวะอ๋อมาช่วยจัดร้าน ว้าวว้าวว้าว มันจำเราได้ไงวะเนี่ย ตำแหน่งนะ ฮะ
ปันไปหยิบน้ำปลาในโรงดูเลยนะ
โอเค ไปนั่งอะไรนั่งเล่นดีกว่า เดี๋ยวขอไปนั่งเล่นแป๊บหนึ่ง ว้าว เดี๋ยวมานะเพื่อน
เอาไปจิ้มขวดมาก็ได้ที่ข้างเตาแก๊สอ่ะ
ข้าวตัวแกใช่ไหม
เตาแก๊สที่ย่างแก้วน้ำจิ้มให้กู
มาแล้วไปเอาน้ำปลามาปลาร้าสุดแม่ของเรา อันนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววางวาง
ฟังนะ
ใช่ใช่ใช่
สเปซทำไมมันจ้องหน้าเราทำไมจ้องหน้าเราทำไม เค ชุดแรกอย่างเดียวเคอะไรอ่านไม่ทัน โอ้ย ปิดแล้ว มันเอ๊ะเราเป็นเพื่อนร่วมห้องยังอ่ะ เราจะแปลงร่าง หมุนตัวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไม่ปนแต่ก็ดีเอ๊ะทำไมมันใส่ชุดคนนี้มันคุ้นๆวะ คนนี้มันคุ้นๆ คุ้นๆ เอ๋ บัตทำไมคุณใส่ชุดมันคุณชุดนี้มันคุ้นๆนะ และคนนี้มันดูคุ้นๆเอ๊ะ <laughs> อ่ะสรุปเปิดแล้วไม่เปิดอะ เปิดแล้วปิดโอ้โห ฮะ สีเขียวบ้างเอ้า สีแดงบ้างอะไรเหรอ ดูเลย ทำอะไรได้บ้าง แตะได้ไหม ต้องเจ้าของบ้านถึงแตะได้ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำหน่อย วันนี้ไม่ปนนะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย อะ อะไร วิบวับมากบนหัวโอ้ย เข้าห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำ ไม่โทรอ้าว เอาอ่างเสียวะ เข้าห้องน้ำหน่อย เข้าห้องน้ำ จะเข้าห้องน้ำไป เข้าห้องน้ำหน่อย เปิดทิ้งช่องเปิดทิ้งช่อง แปลงร่าง ทิ้งช่อง เรื่องนี้ไม่อยู่ เสร็จแล้ว เราจะไม่แปลงร่าง นี่มันรู้ได้ไงว่าเราเป็นและเราคือใครมันรู้ได้ไงวะ มาแล้ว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  ฮะ KFC เบอร์เราที่22จ้าว้าวว้าวว้าว ทำไมเขาอยู่นี่ไงเอ้ย เฮ้ย ฮัลโหลอ้าวหาย หาย บัตหายไม่ ใครมาอีกมันน่ะ ไปนอนกัน เย้ เฮ้ยใครมาอีกมันน่ะ บัตหายไปแล้ว เอ้ยเสียง ไป แล้วเรา add เป็นได้ add เป็นพลพงยังไม่ได้ add เลยเนี่ย ช่างเหอะ เอา มาเร็วนุช เฮ้ยมาเร็ว นิชา หรือเปล่า ไม่รู้อ่านไม่ออก นออี นิชามั้ง มา
ที่ทำเก็บข้างย่าไว้ไหนนะ
ไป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 
ไปกินข้าวก่อนนะ ไปขึ้นไหน
นอน ท่านอนของเรา แป๊บนึงนะ โอเคนอน รอไปถึงตอนกลางคืน ไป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  ไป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 
โทรศัพท์ด้วยปิดด้วย
โอเค
ค่อยเล่นต่อกินข้าว
งั้น ขอสำหรับวันนี้ ขอนอนก่อนเดี๋ยวตัดต่ออีกรอบหนึ่งฮะโอเคนอนก่อน